เหรอ น้องมัดยุ่งเหร
เออ
อย่าจะมาเที่ยวใช่ไหม
แม่เราจะแม่ทำไมแม่เหมือนโอ้ยออกไปเลย
เอาแม่เหม็น เหม็นอะไร
แม่เพชร ไปที่เลย
ไปขี้เลยอย่ามาเหม็น อย่าบิดแก้มน้องแรงนะ นั่น นั่น อร่อยนะนี่แม่เอามาจากไหน
เพชรต่อไปเลยไม่จะนะ โอ้นะ
มาดูความ วุ่นวาย นั่นเอาอีกแล้วได้ถ้างั้นก็ต้องแบ่งกันแบ่งพี่ด้วย
ไม่ที่กำพือดูตรงนั้น
น้องไปไปเล่นกับพี่ฮะน้องเขาไปแม่ขอให้แล้วเนี่ยเร็ว ไปเล่นด้วยกันดีๆ
ขอ ขอให้แม่เอง
อีหยังเกาะ
ขอให้แม่เอง
อ้าว
หนึ่งเด็ก
ขอเงินในอีแม่พะนะ เจียวไปหยังจ้า อ้วนสายตา
ไม่ใช่ตาดูสิ
ไหนเดี๋ยวแม่ทำสายตาดูสิอ่ะพี่พลอยทำสายตาดูสิ พี่พลอย ทำสายตาดูสิทำสายตาแบบเนี้ย
ร้องไห้
เอาเหรอ พี่พลอยร้องไห้แล้วหนูไปขอโทษก่อนหนูไปดึงออกจากพี่ทำไมเล่นด้วยกันแม่บอก
ของหนู
มันไม่มีของใครทั้งนั้นอ่ะ
เอา
อืมมันไม่มีของใครทั้งนั้น มันใช้ด้วยกันได้หมดเลย ถ้าไม่รักกันไม่เล่นด้วยกันแม่ไม่ให้เล่นเลยนะ รักไหม รักพี่พลอยไหมตอบ ตอบค่ะ
กักค่ะ
รักค่ะโอเคจับมือกันยัง
มือจับมือแม่จับมือกัน
จับมือกันยังจับ จับมือจับมือหนูสองคนอ่ะจับมือกัน
แม่ แม่แม่แม่จับมือกัน
อืมจับมือกัน เล่นด้วยกัน
ไม่ได้
มันเป็นเรื่องปกติที่แล้วก็คืนดีกันแล้วก็แย่งกันแล้วก็กัดกันแล้วก็
เออ แม่ แม่ แม่แม่
สัญญาคือสัญญา
ทำไม่เป็น
ถ้าพลอยทำได้นี่ไงนิ้วก้อยเอานิ้วก้อยออกมา นี่โอ้ยเก่งมากเลยเหมือนกันเอาอันนี้ อันนี้กำเข้าไป อ่าแล้วก็เหลือแค่นิ้วก้อย
เราคือตัวไม่ค่ะไม่อยากนะคะ
เพลงอะไรคะ
ไม่ใครเอาแบบนี้
ไม่หนูที่แรกหนูกำลังจะเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดเบาะ
หนึ่ง แม่
อุ้ยไอ้นิ้วชี้
แม่ใช่
นิ้วชี้ทำงี้ หนุ่มฟอ
เพชร เอา
แล้วหนูจะดึงไปไหน
ของหนู ของหนู
พี่พลอยไปเอาผืนนั้นไป เอาผืนนั้นไปเดี๋ยวแม่พาไปเล่นตรงนู้น
เร็วเร็วเร็ว
เป็นเรื่องปกติ หนูก็บอกอาจจะเหมือน
เพ
เพชร เพชรพี่พลอยเรียก เพชรพี่พลอยเรียก
อืม
เพชร
ไม่
อ้าว เฮ้ยไปไหน ตาไปไหนแล้ว
อ่าใส่ไม่ตาไม่ไปตาจะไปตากแดดตาหนาว
ขี่รถแม่ขอไปขี่รถด้วยไหม
ได้ค่ะผ้าห่มไว้ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ